สวัสดีค่ะ พบกับรายงานข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลตำบลโนนประแดง ในวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาววิริยาผุดผ่อง เริ่มจากข่าวแรกค่ะ สันนิบาตเทศบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 เทศบาลตำบลโนนปอแดง นำโดยนายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี นายมนูญเจริญชัย ประธานสภาเทศบาลตำบลโนนปอแดง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกอง เจ้าหน้าที่และพนักงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมโครงการประชุมสัมมนาวิชาการสันนิบาตเทศบาล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 โดยสันนิบาตเทศบาลจังหวัดเลย ระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 มกราคม 2568 เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การบริหารงาน สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป เดินรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 เทศบาลตำบลโนนปอแดง นำโดยนายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่และพนักงาน ร่วมเดินรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเลย ในปี 2567 ถึง 2568 ระดับอำเภอ เพื่อควบคุมระงับและบรรเทาผลกระทบได้อย่างรวดเร็ว ทันท่วงทีและป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน หรือความเสียหายให้แก่ประชาชนต่อไป ร่วมขบวนพิธีเปิดงานดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลยประจำปี 2568 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 15 นาฬิกา เทศบาลตำบลโนนปอแดง นำโดยนายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ผู้อำนวยการกอง หัวหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ และพนักงาน เข้าร่วมพิธี ร่วมขบวนพิธีเปิดงานดอกฝ้ายบาน สืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8-17 กุมภาพันธ์ 2568 ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดเลย โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าประจำปี 2568 วันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลตำบลโนนปอแดง นำโดยนายไพรีทวาปี นายกเทศมนตรี กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการจัดโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ 2568 เทศบาลตำบลโนนปอแดง โดยมีกิจกรรมให้ความรู้การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การขึ้นทะเบียนสุนัขและแมว การผ่าตัดทำหมัน โดยสัตวแพทย์เคลื่อนที่จังหวัดเลย ณ ลานอเนกประสงค์ลำห้วยร่องหินเทศบาลตำบลโนนปอแดง ติดตามข่าวสารเทศบาลตำบลโนนปอแดงได้ที่ช่อง YouTube เพจและ Facebook เทศบาลตำบลโนนปอแดง หรือสามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามได้ในวันเวลาราชการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 042-818-168 วันนี้รายงานข่าวประจำสัปดาห์ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ